ครับ
เอาล่ะนะครับวันนี้ความเคลื่อนไหวของ ยู ยี่สิบสาม นะครับเอาเรื่องของมิเคลสันก่อนนะฮะมิเคลสันก็ออกมาพูดแล้วว่าเขาเลือกนะครับเขาเลือกที่จะเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างแน่นอนนะฮะอืม
ครับ อืม ใช่ครับ อืมเขาบอกว่าทีมชาติไทยเป็นทีมฟุตบอลที่โด่งดังนะพี่ผมอ่านตามที่เขาเขียนเลยนะ
ครับ อืม
ผมมีโอกาสนั้นแล้วและอยากติดทีมชาติไทยให้ได้มากที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้
ครับ
อ่ะ ก็ผมอ่านซ้ำอีกครั้งนะ ผมตัดสินใจแล้วในการเลือกมาเล่นให้กับทีมชาติไทย แน่นอนว่าในอนาคตผมอยากติดทีมชาติไทยชุดใหญ่
อืม
อันนี้ก่อนนะ
อ่าอ่า
ทีมชาติไทยเป็นทีมที่ฟุตบอลที่โด่งดัง ผมมีโอกาสนั้นแล้ว
ครับ
และอยากติดอยากช่วยทีมชาติไทยให้ได้มากที่สุด
อืม ครับ
ในทัวร์นาเมนต์นี้
ครับ
นะครับ แล้วก็มีรูปมิเคลสันถือสตั๊ด สตั๊ดเอาอ่าผ้าล็อกอะแปะไว้หน่อย
อ่า อ่า อ่า
อืมเหมือนสมัยผมเล่นแถวบ้านเลย
น่าชื่นชมนะ ไม่ไม่อ่าที่เขาทำอย่างนั้นเพราะว่าเขาใส่รองเท้าขาดแล้วก็เอาเคสเขาเอาเคสนะฮะ
ใช่ใช่ คือแล้วก็บางทีเนี่ย คนเราเนี่ยมันมีอาวุธคู่ใจอืมอืม
อืมอืมอืม ฮะก็ไม่อยากจะเปลี่ยนในช่วงเวลาสำคัญ
ใช่ครับ อืม
ก็ถือว่าน่ารักมากๆนะครับสำหรับมิเคลสันนะฮะซึ่งก็เลือกทีมชาติไทยชุดใหญ่ทีนี้มันเขาก็เขาก็หลายๆคนบอกว่าที่เขาเลือกทีมชาติไทยชุดใหญ่ไม่ใช่หมายความว่าเขาไม่ติดทีมชาตินอร์เวย์นะ
ครับ นอร์เวย์ครับ
อ่าแต่ว่าเขาเลือกแล้วว่าเขาจะได้ทีมชาติชุดใหญ่นะฮะ
อืม
ตอนแรกก็ก็กังวลกันอยู่ว่าถ้ากลับไปแล้วเขาติดทีมชาตินอร์เวย์อะไรต่างๆนานาเขาจะเลือกเล่นของเราไหมนะครับ
นอร์เวย์ ครับ
ถามว่ามิเคลสันผ่านไหมผ่านเลยแหละนะครับ
แข็งแรงมาก
เดี๋ยวแข็งแรงมากแล้วก็ชั้นบอลได้
ใช่ครับ อืม
นะฮะแล้วพอใจได้แบบเนี้ย
ครับ
ต้องเรียกใช้กันยาวๆแหละฮะยังไง
โอ้โฮ
นิโคลัสมิเคลสันเนี่ยก็จะต้องเป็นขวัญใจแฟนบอลไทยคนใหม่แหละ
คือ คือตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าถ้ามิเคลสันมาอีกคนพี่ปูอย่างแบ็คซ้ายในธีราทร
อืม ครับ อ่า
แล้วก็คนต่อไปเนี่ยจุดๆๆๆเลย
อืม อ่า
ขณะที่แบ็คขวาถ้าหากว่ามิเคลสันมาจริง
อืม ครับ
มิเคลสัน นฤบดินทร์ฟิลิปโรเลอร์
อืม อืม
ชิซองโด
อ่า
ชิซองโดติดด้วยได้ไหม
ครับ
ได้อะ สี่คนแล้วนะ
ได้มันมันอยู่ในข่ายทีมชาติอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ขนาดมีให้เลือกสี่คนแบบนี้นะ
ครับ
ถึงวันนี้เนี่ยยังไม่เหลือให้เลือกกันนะโย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อ่านฤบดินทร์ก็เจ็บก่อนหน้านี้ไม่ได้มาใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ฟิลิปโรเลอร์เจ็บใช่ไหม
อืม
อ่าก็เหลือทริสตองโด
กับสุพนันบุรีรัตน์
สุพนันบุรีรัตน์นะฮะเอาล่ะลำดับแรกเลยเนี่ยนะครับเพื่อประเดิมทีมชาติไทยชุดใหญ่
ครับ
ถ้าเอเชียนคัพชุดเนี้ยเราผ่านเข้ารอบสุดท้าย
อืม
ยังไงมิเคลสันก็น่าจะถูกเรียกมา
ใช่ครับ
แล้วถ้ามาเสริมทีมชาติไทยบางทีเขาอาจจะได้ขยับเข้ามาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็ก
บีบเขาขยับเข้ามาข้างในหน่อย
อ่าซึ่งซึ่งถือว่าเขาเล่นได้นะเห็นว่าเล่นได้อือ
อาๆครับอืมอ่ะ
ครับ อ่ะก็
ก็ต้องรอดู
อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะครับเป็นข่าวดีที่ว่านิโคลัสมิเคลสันก็ตัดสินใจเลือกทีมชาติไทยชุดใหญ่ละนะครับถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน
ใช่ครับ อืม
Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดนะครับ